สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเหมาพระชุดหนึ่งนะครับ พี่เขาเอาพระมาออกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะมีแบบพวกประมาณนี้นะครับ พวกพระย่อยๆทั่วไป อ่าครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะจบกันยังไง ก็อันนี้พี่พี่ตีไว้เท่าไหร่ครับเนี่ยชุดนี้
สัก
ตีตีไว้เท่าไหร่ครับ
สักสองหมื่น
สองหมื่นนะครับ สองหมื่นมัน
สองหมื่น
มันพระพวกนี้มันมันไม่ได้แพงอะครับพี่ มันเป็นพวกพระหลักพระหลักร้อยแบบเนี้ย ถ้าแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูพระก่อนนะครับ พี่เปิดสองหมื่นใช่ไหม ก็เบื้องต้นก็จะเป็นแบบพวกพระพระแท้นะครับ แต่ไม่ใช่พวกพระเก่ามาก มันเป็นพระหลักพันนะครับพี่ ผมพูดตรงๆเลยนะ อย่างพวกเนี้ยมันอยู่พวกหลักร้อยหลักพันต้นๆแบบเนี้ย เอาแบบนี้ หมดเนี่ย ผมเช่าพี่สักหกพันได้ไหมครับ ลองลองดูก่อน
หกพันนะครับ
ได้ไหมสักหกพัน
ผมขอเจ็ดพันครับ
เจ็ดพันนะ
ค่ามันรถกลับบ้าน
เจ็ดพันนะ เจ็ดพัน อ่ะโอเค ผมจบให้เจ็ดพันเดี๋ยวผมจบให้ครับชุดนี้ ก็จบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้กับพี่เขา เจ็ดพัน ก็เป็นลูกย่อยครับ บ้านทั่วไปลูกย่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปไปขายได้ก็แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย โอเค เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้พี่ก่อนนะครับ ที่ขอมาเท่าไหร่นะ
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับลองรับดูก่อนครับ โอเคนะครับพี่
เจ็ดพันครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ